ก็ในมาตรการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดไว้ที่รองรับดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงสงกรานต์ก็จะมีอยู่3มาตรการหลัก มาตรการแรกเลยในเรื่องของการอำนวยการจราจรนะครับนอกเหนือจากการคืนพื้นผิวการจราจรนะครับให้มากที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมาตรการที่2คือการเปิดช่องทางพิเศษ นะครับเพื่อเพิ่มพื้นผิวการจราจรในถนนบางเส้นนะครับที่มีการจราจรคับคั่งโดยเฉพาะยิ่งในปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับทางกรมทางหลวงได้เปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับต้นตั้งแต่หนองสลายจนถึงขามทะเลสอนะครับโดยเปิดเป็น2ช่วงนะครับช่วงวันที่12ถึง14จะเป็นการเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครและวันที่15ถึง18จะเป็นการเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นอกจากนั้นครับในมอเตอร์เวย์สาย7กรุงเทพชลบุรีและมอเตอร์เวย์สาย9ที่เป็นวงแหวนตะวันออกกรมทางหลวงยังยกเว้นการเก็บค่าผ่านทางในทุกช่องทางนะครับตั้งแต่วันที่12ถึง18ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนฝากเลยว่าแม้จะเป็นช่อง M-Flow นะครับก็ไม่มีการเก็บค่าผ่านทางซึ่งเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา
อืม <chuckles>
ปรากฏว่ากรมทางหลวงก็ไม่ได้เก็บแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยกลัวช่อง M4 ก็ไม่กล้าเข้านะครับก็ทำให้เกิดการติดขัดบริเวณทั้งหน้าด่านและหลังด่านนะครับซึ่งตัวนี้ก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์มาด้วยกันนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการที่เราใช้ได้ผลมานะครับก็คือในเรื่องของการห้ามรถบรรทุกตั้งแต่10ล้อขึ้นไปเดินในบางสายทางซึ่งในเทศกาลสงกรานต์นี้เราจะห้ามตั้งแต่วันที่12ถึง14และ16ถึง18นะครับส่วนรถบรรทุกที่มีความจำเป็นก็สามารถขออนุญาตได้นะครับผ่านเว็บไซต์ตำรวจทางหลวงซึ่งเป็นการขออนุญาตออนไลน์นะครับณปัจจุบันนี้ก็มี
อ๋อ ค่ะ
ขอและก็อนุญาตไปประมาณสัก 20,000 รายนะครับในช่วง6วันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับมาตรการในเรื่องของการ ให้การบริการนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้ทุกหน่วยเนี่ยนะครับจัดเตรียมในเรื่องของชุดเคลื่อนที่เร็วกรณีรถมีรถเกิดอุบัติเหตุชุดช่างกรณีรถเสียรถยกรถกู้ภัยต่างๆนะครับเพื่อนำรถหรือให้บริการพี่น้องประชาชนด้วยความรวดเร็วและนำรถออกจากผิวการจราจรให้เร็วที่สุดไม่เกิดการติดขัดสะสมทางตำรวจทางหลวงเองได้จัดเตรียมห้องพักนะครับใน 205 หน่วยบริการ
อืม ค่ะ
นะครับตามที่เคยดำเนินการมานะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนพักฟรีท่านสามารถที่เข้าไปดูในรายละเอียดอาจจะจองห้องพักหรือจะตรวจสอบห้องพักว่างได้ที่เว็บไซต์ของตำรวจทางหลวงนะครับหรือ Facebook ตำรวจทางหลวงหรือไปที่ www.booking.swpdth.com ก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นมาตรการในเรื่องของการให้บริการมาตรการสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับสำหรับกองบังคับการตำรวจทางหลวงคือช่วงเดินทางออกและเดินทางเข้าแล้วจะเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการใช้ความเร็วบนท้องถนน นะครับเพราะว่าสาเหตุสำคัญบนทางหลวงที่เกิดอุบัติเหตุก็คือในเรื่องของความเร็วเรื่องของการตัดหน้าและการหลับในซึ่งในการหลับในที่ผ่านมาต้องเรียนว่ามีสถิติเพิ่มสูงขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วการหลับในในแต่ละครั้งเนี่ยปรากฏว่าผลกระทบเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับเป็นจำนวนมากจากการหลับในดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนเน้นย้ำเลยเพราะว่าการป้องกันเนี่ยนะครับในเรื่องของการหลับใน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่จริงๆดังนั้นหากท่านขับขี่รถและมีสัญญาณนะครับว่าอาจจะเกิดการหลับในยกตัวอย่างเช่นขับขี่มาแล้วนึกไม่ออกเมื่อสักครู่ขับผ่านอะไรมาขับผ่านที่ไหนมานั่นเป็นสัญญาณอันหนึ่งนะครับว่าท่านอาจจะเริ่มทำการมีการหลับในก็ขอให้จอดพักจอดนอนที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงหรือปั๊มน้ำมันก็ได้ยกเว้นนะครับบริเวณไหล่ทางอีกอันนึงคือการเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วทำให้เกิดถูกเบี่ยงเบนจากถนนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงขึ้นได้ นะครับ
ค่ะ
ในมาตรการเรื่องของการควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งจะมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลคือเป็นช่วงกลางเทศกาลเนี่ยเป็นจำนวนมากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้สั่งการนะครับให้ทุกหน่วยนะครับตั้งจุดกวดขันระดมจุดกวดขันนะครับในเรื่องของการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ซึ่งในปีนี้ต้องนำเรียนว่าเรามีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของเมาแล้วขับนะครับโดยผู้ที่มีการถูกดำเนินคดีนะครับเป็นครั้งที่2ในรอบ2ปีเนี่ยนะครับโทษจะเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวนะครับก็คือ จะถูกปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาทแล้วโทษจำคุกจาก1ปีจะกลายเป็น2ปีแล้วกฎหมายกำหนดให้ศาลต้องลงโทษจำคุกทุกครั้งนั้นจะเห็นได้ว่าการทำผิดครั้งที่2นะครับจะมีโทษรุนแรงกว่าครั้งแรกถึงเท่าตัวทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงเองก็ได้จัดทำหนังสือเนี่ยนะครับไปเตือนหรือก็ไปให้ข้อมูลกับ ผู้ที่เคยถูกดำเนินคดีมาในช่วงที่ผ่านมานะในปีที่ผ่านมาเพื่อให้ตระหนักถึงตรงนี้เพื่อที่จะไม่นะครับดื่มขับแล้วก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งนำมาถึงการเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บของ พี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมทั่วไปอันนั้นก็เป็นมาตรการในภาพรวมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ